นี่วันนี้เราซื้อโทรศัพท์จาก หกพัน กว่า หกพันห้าร้อยสี่ เหลือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เอาสองเครื่องนะคะทุกคน <laughs> ไว้ใช้เมืองไทย ยี่ห้ออะไรนะ เลน เลนมี
Ril. Ril. Ril.
เลนมี
Mm.
โอ้ อร่อยไหม อร่อยมาก
ปิดไปแล้วไม่เขาฉุนปิดเออปิดปิด
กินเลยกินเลยเห็นหิวแล้วพี่ออนกินเยอะ
ๆนี่นั่งตาย
ปิดให้สนิทเขาฉุนเขา
อืม มือแซ่บ
ได้ดูหุงข้าวไหม
เออ เอาข้าว อืม
อร่อยไหม
อร่อย
ถ่ายผลไม้ยัง
ถ่ายละ เดี๋ยวนะ
ถ่ายแล้วเดี๋ยวจะถ่ายอีกจะถ่ายลงอีก
แหม เวลาตัวเองถ่ายมันน่ะ
ไม่ใช่มันไม่เลือกเลยอ่ะมันไม่เลือกรูป
อุ้ย thank you พี่ออน เดี๋ยวเรามากินกัน แม็กซี่
ใช่เขาตัวข้าวมันลาย
อืม ไอ้ต่ายไงส่งมานะ
เขารู้หกสิบใช่ไหมคะ หกห้าค่ะ หกห้า
ชลี
ยะถาวาริวหาปุราปะริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัจฉิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุ
อย่าลูกฉันไม่ถูกต้อง
สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติ
ฮะ พี่ออนกับ
ระโสยะตัตตาโรธรรมาวัฏันติ ยะถาวาริวหาปุราปะริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัจฉิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาอภิวาทนสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระรังเจริญพรสา
เดี๋ยวก่อนถ่ายคลิป
หรอ
อยู่ใกล้ๆไม่ถ่าย
หนึ่งก้อน
เอาก้อนก้อนเดียวแค่ชิม
แล้วก็
เอาไก่แค่นี้ไม่ค่อยมีใครกินเนื้อ
แล้วไก่ รู้รู้เอาไปฉีกเอาไปฉีก
เออ พอแล้วก๋วยจั๊บมีนิดเดียว
กี่ชิ้นสองชิ้น
ชิ้นเดียว
ถ้าฟัง
เขารับมาขายเนี่ยมะม่วง
หวานมันหวานแบบ
นี่มันแก้วมึงอยากได้มันแก้วไม่ใช่หรอ กูเห็นมึงหาเนี่ย
ไม่จืดนะ
กูว่าโอเคอยู่นะลูกมึงอ่ะ ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ลูกนึงได้กี่โลเนี่ย ได้นะ
ปีห้าบาทเองทุกคนเราหัวหนึ่ง แล้วก็กล้วยนะคะ นี่ตลาด อร่อยเนาะวิลลี่ ขาย <laughs> พี่โอ ถ่ายแล้วกูไม่สนใจใครเลย พี่โอมากินข้าว
แบบ คือ
อืมกินเลยกินเลยกินเลย
อะไร
เออซื้อจะเอามา หน้าเลือกกระดาษอะไร พี่ลิชิว่ามัน
ต้องเอาแบบนะ อร่อยไหมจ้าพี่ออน
อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณเจ๊ตายนะเนี่ย
เออ
เชฟตายเชฟตาย
เชฟตายนะคะ
ก๋วยจั๊บอย่างดีเลยค่ะ
อืม
ขอบคุณที่เป็นอย่างดีมีที่หลับที่นอน
อืม
อิ่มน้ำสำราญ
อืม
นานๆเจอกันที
กินจนขี้แตกขี้แตนกินจนไม่รู้จะกินอะไรดีเรื่องไม่ถูกเยอะ
นานๆเจอกันเนี่ย
เมื่อวาน
เกิน เอาร้อน
เผื่อพี่ออนอยากปรุงอีก
แต่ก็หมดนะคะไอเอ๋มันยังไม่ได้ปอกเปลือกเปิดรอก่อนรอก่อนเนี่ยมันเลยร้อนไง
ร้อนไปหาผัก
แต่ก็
หลานเปิดเปิดแอร์
ส่วนการยิงปะทะกับเสี่ยนี้นะครับ
อืมอร่อยอ่ะ อร่อย
เมื่อวานนี้
เออ กินเช้าๆซดน้ำอร่อย
รับรองครับอร่อยแน่นอนครับร้านนี้
เดี๋ยวกินมามามาโอ้
ใช่ อันนี้มีแต่
อุ้ยเสียดายไม่ได้ซื้อให้ลูกว่ะ